ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงสายๆนะคะ วันนี้มาตัดไอยอดพันธุ์มันญี่ปุ่นนะคะ วันนี้พี่เพ็ญจะตัดไปขยายที่แปลงใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสี ซากุระไวท์นะคะ สังเกตต้นพันธุ์ซากุระไวท์นี้ จะสีสวยมากเลยค่ะ สีเขาจะออกม่วงๆเนี่ยค่ะ สีออกม่วงๆก้านใบอะไรม่วงหมดเลยค่ะ ก็ตัวหัวเนื้อในเขาจะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะขยายให้เยอะๆเลย ก็อันนี้เพิ่งซื้อ หัวมาแล้วก็เพาะนะคะ ซื้อหัวมาแล้วก็เพาะแล้วพี่เพ็ญก็ขยายทีละนิดละนิดเพิ่งจะได้มาค่ะ ก็จะพยายามขายให้ได้เยอะๆแล้วก็แบ่งขาย ตอนนี้ในตลาดน่าจะอยู่แล้วประมาณยอดละ 5-6 บาทนะคะ แต่ถ้าพี่เพ็ญขยายได้เยอะพี่เพ็ญก็จะขายแค่ ยอดละ2 บาทอะค่ะ ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากันหมดเลย ส่วนมากพี่เพ็ญจะขายอยู่ประมาณ2 บาท ดูวัชพืช ตรงนี้พี่เพ็ญจะปลูกข้าวโพดเนาะ แล้วพี่เพ็ญก็จะ ตัด พวกนี้ ที่พี่เพ็ญเพาะไว้มาเสียบมา ใส่ไว้เพื่อที่จะได้ขยาย เพราะมันเป็นแปลงเล็กๆ มันดูแลง่าย พี่เพ็ญก็จะใช้วิธีการ มุงตะข่าย ล้อมรอบเพราะไก่แถวบ้านเยอะค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นพันธุ์ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยพี่เพ็ญปลูกในร่องข้าวโพดเนาะ ดูพี่เพ็ญใช้ขี้ไก่แกลบใบเขาจะอวบแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ นี่ใต้ใบอะไรก็เป็นสีม่วงหมดเลย เดี๋ยวอีกสักประมาณ ก่อนหน้านี้พี่เพ็ญได้ตัดขยายไปแล้วรอบหนึ่งอะค่ะ น่าจะไม่เกิน20 วันน่าจะมียอดยังไง ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาได้ ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ค่ะ อีกแปลงหนึ่งก็พี่เพ็ญขยายไปได้ประมาณ 20 วันละ ก็จะได้ยอดจะได้ดีๆกำลังโอเคก็ขอเป็นประมาณเดือนหนึ่งทักมานะคะ พี่เพ็ญมีเยอะเลยค่ะ ทีนี้พี่เพ็ญขยายได้แล้ว หลังจากที่เพาะหัวได้ มาไม่กี่หัวนะคะ ก็ได้มาขยายเพื่อที่จะ ต่อยอดต่อไป ก็วิธีการทำมันพี่เพ็ญก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่เพ็ญจะไม่ได้ซื้อมาทีเดียวเยอะเลยค่ะ เพราะว่าทุนเราน้อยเนาะ ค่อยๆขยับไป ทีละนิดทีละนิด เราจะได้แบบ ลงทุนน้อยๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้เคยทำแบบซื้อต้นมันญี่ปุ่นหมดเป็นหมื่น แต่ว่า แบบนั้นมัน เราเอาต้นทุนไปจมพูดง่ายๆ โอ้ดูยอดนี้ดิ เนี่ยค่ะ ยอดนี้อวบมากเลยดู แล้วแขนงก็มีแล้วค่ะ เตรียมเกิดแล้วเนี่ย แขนงเนี่ย แล้วรากอ่อน เนี่ย รากอ่อนขาวๆเขา ตัวแขนงก็เตรียมเกิดแล้วค่ะ พร้อมเกิดเลยแหละ ยิ่งตอนช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนนะคะ มันจะง่ายเลย แต่ ถ้าเราปลูกแล้วก็ทันพวกเรื่องหญ้าเรื่องอะไรก็จะเร็วขึ้นนะคะ ถ้าดูแลพวกเรื่องหญ้าได้ก็สบายมาก อีกเดือนหนึ่งทักมาเลยค่ะ พี่เพ็ญมีเยอะเลยทีนี้ ก็จะได้แบ่งกันค่ะ ก็ ต้นพันธุ์ของเราก็จะใบใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าใช้ขี้ไก่แกลบเนี่ยค่ะ ใบบอกเลย อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยก็จะประมาณนี้พี่เพ็ญปลูกในร่องข้าวโพด ก็ยังไงพี่เพ็ญก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า